วัชรพร แทบไปไม่เป็นเมื่อโดนก้อง สหรัถพูดถึงนิกกี้
หนัก
หุกหนักจนเสียอาการ
จนเสีย
ล่าสุดแฟนคลับนิกกี้ก้อยก็ได้ตัดคลิปจากก้อยณัฐริน อีพี
อี พียี่สิบ
ยี่สิบแปด พี่ก้อง สหรัถถ้าใจเราได้อายุก็แค่ตัวเลข ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่สัมภาษณ์คุยกับพี่ก้อง สาวก้องก็ได้ลั่นขึ้นมาว่าหนูชอบพี่ก้องค่ะ
สาวก้อย
พี่ก้องก็โต้กลับจะไปทับลายนิกกี้หรือเปล่า งานนี้ทำเอาสาวก้อยยิ้มกว้างบอกไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลย